ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องราวของ Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie episode ที่ สอง นะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดู part แรกก็แวะย้อนกลับไปกดดูกันก่อนได้นะ ซึ่งวิดีโอนี้ผมขออนุญาตเน้นหนักไปที่เนื้อเรื่องนะครับ โดยจะมีทั้งตัวเนื้อเรื่องหลักกับเนื้อเรื่องเสริมที่ผมจะเลือกเอามาเล่าเฉพาะ quest ที่น่าสนใจ แล้วก็อาจจะมีแถมระบบเกมเพิ่มเติมเข้าไปบางส่วน โดยเฉพาะเทคนิคการเล่นหรือว่าระบบเกมที่ยังไม่ได้เล่าไปในวิดีโอตอนที่แล้วนะครับ เอาล่ะ recap เนื้อเรื่องกันนิดนึงนะครับ ตัวเอกของเกมอย่างเพอร์นั้นตื่นขึ้นมาบนโลกของ Ragnarok Online เราคาดการณ์กันว่าเดิมทีเขาน่าจะเป็นผู้เล่นคนหนึ่งของเกม Ragnarok Online เวอร์ชันคลาสสิก แต่ด้วยเหตุผลและกระบวนการบางอย่างส่งผลทำให้เพอเข้ามาในเกม แล้วก็ไปปรากฏณป่าใกล้ๆเมืองเจฟเฟน หลังจากที่มีปรากฏการณ์อุกกาบาตตกลงมาแถวนั้นเมื่อไม่นานก่อนหน้านี้ เพอได้พบกับจอมเวทหัวร้อนนามว่ารีน่า เธอพาเขากลับไปที่แลบของพ่อบุญธรรม เพื่อพยายามค้นหาความจริงที่เกิดขึ้นกับพระเอกครับ ตั้งแต่ประวัติของเขารวมไปถึงอาการความจำเสื่อมของเราอีกด้วย จนแล้วจนรอดเราก็ได้ข้อสรุปว่าโลกคู่ขนานนั้นมีอยู่จริง แถมยังมีคนแบบเพอที่เคยข้ามมิติมาก่อนอีกด้วยนะครับ ทั้งนี้เราอาจจะได้ข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้นะครับ ถ้าลองแวะไปยังเมืองอิสลูดทว่าก่อนที่จะไปที่นั่นวอร์ดพ่อบุญธรรมของรีน่าก็แนะนำให้แวะไปที่พรอนเทราก่อน เพราะเขาเหมือนจะได้ข้อมูลเกี่ยวกับตัวตนนางฟ้าอะไรสักอย่างจากที่นั่นครับ ทีนี้ก่อนที่เราจะดำเนินเนื้อเรื่องกันต่อนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำคุณผู้ชมเกี่ยวกับระบบ Adventurer Pub ที่ได้เกริ่นไปบ้างแล้วในวิดีโอตอนแรกนะครับ ต้องบอกว่าในร้านนักผจญภัยจะมี เอ็น พี ซี ชื่อว่าใจหน้าที่จะมอบ quest ประจำวันให้ เช่นให้เราไปตีบวกครับของกำจัด monster โดยเมื่อทำสำเร็จเราก็จะได้รางวัลเป็น Adventurer Token ทีนี้เมื่อเก็บครบ สิบสอง อันในร้านจะมี เอ็น พี ซี Catman อยู่ใกล้ๆ ซึ่งเราสามารถเอาโทเค็นไปแลกเป็นรางวัลได้ทุกวันวันละหนึ่งรอบ ของรางวัลที่ได้ก็จะมีทั้งเงิน ตั๋วกาชา เพชร และก็หีบสมบัติครับ โดยอันนี้ผมแนะนำว่าถ้าคุณผู้ชมเล่นและชอบเกมนี้เชียร์ให้เข้ามาทำ quest นี้ทุกวันนะครับ เพราะจะช่วยฟาร์มทรัพยากรได้ดีเลย เอาละครับทีนี้มาดูกันครับว่าระหว่างการเดินทางไปพรอนเทราผมเจอเหตุการณ์สำคัญอะไรบ้าง เริ่มต้นจากอีเวนต์แรกนะครับคาน่าและ Spirit of Water คาน่าจะปรากฏตัวที่ประตูฝั่งตะวันออกของเจฟเฟน หญิงสาวนักธนูเข้ามาทักทายพร้อมกับบอกว่าเธอสัมผัสถึงพลังแห่งภูตจากเพอร์หรือว่าพระเอกของเราได้ครับ คาน่าเล่าว่าก่อนหน้านี้เธอได้เจอแล้วก็ดูแลภูตธาตุน้ำตนหนึ่ง กระทั่งเมื่ออุกกาบาตตกลงมายังเจฟเฟน พลังของภูตตนนั้นก็หายไป เธอจึงออกตามหาจนได้มาเจอเราสองคนนะครับ ในฝั่งของเพอร์ที่รับรู้เรื่องราวก็ลองใช้ sense ของตัวเองดู แล้วก็ดูเหมือนว่าเขาจะสัมผัสได้จริงๆว่า Spirit of Water อยู่ในพื้นที่ Moonfield แห่งภูเขาโยเนีย ทั้งสามจึงมุ่งตรงไปยังพิกัดดังกล่าวโดยระหว่างทางสัมผัสที่คาน่ารู้สึกได้ถึงภูตเพื่อนรักของเธอก็ค่อยๆชัดเจนมากขึ้น กระทั่งเราก็ได้เห็นภาพการกระหน่ำโจมตีของ Aqua Elemental monster ธาตุน้ำที่กำลังจู่โจมใส่ Spirit Water หญิงสาวเห็นแบบนั้นก็เปลี่ยนจากคนนิ่งๆกลายเป็นเจ้หัวร้อนขึ้นมาทันที การต่อสู้เพื่อช่วยภูตธาตุน้ำจึงเริ่มต้นขึ้นครับ เมื่อล้มบอสลงได้คาน่าจะขอบคุณที่เราช่วยและเธอจะกลับไปที่ร้านนักผจญภัยซึ่งก็แปลว่าเราสามารถชวนให้หญิงสาวนักธนูคนนี้เข้าร่วมทีมได้แล้วนั่นเองโดยจุดเด่นของคาน่าก็คือการโจมตีของเธอจะเป็นธนูพลังธาตุน้ำครับ อีเวนท์ที่สอง The Robber ปรากฏตัว quest เริ่มต้นจากการที่เราไปเจอคนหมดสติอยู่ข้างทาง เขาคนนี้ชื่อว่าลอครับ ลอได้เล่าว่าเขาโดนคนร้ายจู่โจมทำให้คนรักของเขาโดนจับตัวไป ลอจึงขอให้เราตามหาเบ็ดดี้นะครับหญิงสาวผู้เป็นที่รักของเขากลับมาให้ได้ ที่ผมชอบ quest นี้ก็เพราะว่าก่อนได้เจอเบ็ดดี้เราก็จัดการศัตรูจนราบคาบแล้วเลยครับ เรียกได้ว่าเบ็ดดี้นั้นไม่ต้องร้องขอกันเลย จากนั้นไม่ได้พูดคุยกับหญิงสาวแล้วนะครับ เธอก็ขอให้เราไปตามหาแหวนที่คนรักของเธอมอบให้ เพราะว่าหัวหน้าโจรกลุ่มนั้นได้ปล้นมันติดตัวไปด้วย เจรีน่ากับเพอจึงอาสาช่วยกระทั่งได้ปะทะกับหัวหน้าโจรที่ถูกจัดให้อยู่ในหมวดหมู่ของ mini boss สังเกตว่าพวกมันจะเป็น character design ที่มาจากโนวิสนะครับ แต่ว่าสวมหน้ากากปิดบังใบหน้าเอาไว้ ซึ่งเมื่อเอาชนะศัตรูสำเร็จ ส่วนที่ชอบอีกข้อหนึ่งก็คือเบ็ดดี้นั้นบอกว่า เธอได้เจอกับลอแล้วล่ะ หญิงสาวบอกให้คนรักกลับเมืองไปก่อน ในขณะเดียวกันก็ปิดบังเรื่องแหวนเอาไว้นะครับ เพราะเกรงว่าคนรักของเธอจะดึงดันไปตามหาแหวนกลับมา เพอพอได้ยินแบบนั้นก็เอ่ยปากชมเบ็ดดี้นะครับว่าเป็นคนดีจริงๆ พร้อมกับหันหน้ามาทางเจ้หัวร้อน สุดท้ายเพอพระเอกของเราก็โดนฟาดไปอีกหนึ่งป้าบคุณผู้ชมครับ เหตุการณ์ที่ สาม ต้นไม้ขยับได้ ต้องบอกว่าความเจ๋งของเกมนี้ก็คือ quest ย่อยบาง quest จะมีเนื้อเรื่องที่ต่อเนื่องกัน และเรื่องราวของ Dryad ผู้เฝ้าดูสิ่งมีชีวิตและความเป็นไปของป่านามว่าแทนตนนี้ก็น่าสนใจมากๆด้วย เธอเห็นเราสองคนผ่านทางมาก็ทักทายพร้อมกับขอความช่วยเหลือ แทนเล่าว่าเมื่อไม่นานมานี้มีเรื่องแปลกๆเกิดขึ้นในป่า monster กลายพันธุ์จู่ๆก็โผล่มา และเริ่มบ่อนทำลายสภาพแวดล้อม ซึ่งถ้าปล่อยไว้ป่ารอบๆเจฟเฟนจะเสื่อมลงเรื่อยๆแน่ๆ เธอเลยขอให้เรากำจัด monster เหล่านั้นครับ โดยเป้าหมายของเราในภารกิจนี้ก็คือ Mutant Creamy ทว่าเมื่อทำสำเร็จแทนก็ย้ำว่าป่าโซนนี้ปลอดภัยแล้วก็จริง แต่ก็ยังมีบริเวณอื่นที่ได้รับผลกระทบแบบเดียวกัน ทีนี้จุดที่ สอง ที่เราได้เจอกับ Dryad อีกตนก็จะอยู่ในพื้นที่พรอนเทราอีเดนมาร์ชแพนหรือผู้เฝ้าดูป่าคนนี้บอกกับเราว่าเธอได้รับข่าวสารเกี่ยวกับ สองตัวเอกจากแทนแล้ว เนื่องจาก Dryad สามารถสื่อสารผ่านรากที่อยู่ใต้ดินได้ เธอรู้ว่าเราจะช่วยจัดการเรื่อง monster กลายพันธุ์ครับ ซึ่ง Mutant Frog หรือว่ากบกลายพันธุ์ก็คือตัวปัญหาของป่าแถวนี้ พวกมันโจมตีสัตว์อื่นๆรวมทั้งยังเริ่มกินกันเอง แพนจึงขอให้เราช่วยกำจัด Mutant Frog ให้เธอ โดยเมื่อทำสำเร็จแพนจะบอกเบาะแสบางอย่างกับเราครับ เธอเล่าว่าการกลายพันธุ์ของ monster รอบๆป่าแบบนี้จะต้องมีใครสักคนอยู่เบื้องหลังแน่ๆ และเจ้านั่นจะต้องทรงพลังมากๆทว่าเธอกับเพื่อนๆก็ยังคงต้องค้นหาคำตอบเรื่องนี้ต่อไป เอาละครับมาถึงอีเวนท์ที่ สี่ ที่เป็น main mission แล้วนะ กลุ่มตัวเอกจะได้เจอกับหญิงสาวปริศนาคนหนึ่งครับ เธอกล่าวทักทายและถามขึ้นมาว่า เราเคยสัมผัสได้ถึงพลังที่หม่นหมองจากแถวๆนี้ได้หรือเปล่า ทีนี้ข้อสังเกตก็คือในระหว่างที่คุยกันเพอจะพูดถึงเหตุการณ์ก่อนหน้าที่เราทั้งสองได้เจอกับสวิสเซอร์อัศวินหญิงแห่งกลุ่มซิสเตอร์แห่งพรอนเทราพวกเขามีปากเสียงกันจนนำไปสู่การปะทะกันจนได้ครับ ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมว่าผมไม่เจออีเวนต์นี้นะ ทั้งนี้มันอาจจะเป็นเรื่องที่เข้าใจได้อยู่ครับ เพราะว่าผมเข้าไปเล่นในช่วง Early Access ตัวเกมน่าจะยังมีจุดที่ทำให้ข้ามเนื้อเรื่องในส่วนนั้นไป แต่ว่าโดยรวมแล้วเราก็แกะบทสนทนาได้อยู่นะครับ สรุปก็คือหลังจากที่ทะเลาะและต่อสู้กันจนชนะ พวกเขาก็แยกทางกันไปครับ ประเด็นก็คือเหตุผลที่สวิสเซอร์เดินทางมาที่นี่ก็เพราะต้องการสืบหาเบาะแสการสังหารหมู่สมาชิกซิสเตอร์แห่งพรอนเทราเรื่องมันก็เลยมาบรรจบกับหญิงสาวปริศนาคนนี้ เพราะที่เธอสัมผัสได้ถึงพลังหม่นหมองก็คือเหล่าดวงวิญญาณของหญิงสาวนักรบเหล่านั้นที่ต้องมาตายโดยไร้ความชอบธรรม เธอบอกว่านักรบที่จบชีวิตลงด้วยฝีมือคนตาย ไม่นานพวกเธอจะกลายเป็นวิญญาณอาฆาตที่สร้างหายนะให้กับเจฟเฟน ทางเดียวที่จะป้องกันเรื่องนี้ได้ก็คือเราจะต้องปลดปล่อยวิญญาณของพวกเธอ โดยการต่อสู้กับนักรบหญิงเหล่านั้นอีกครั้ง นักรบที่ตายโดยชอบธรรมจะไปสู่สุคติได้ครับ รีน่ากับเพอจึงยอมช่วยจนนำไปสู่ภารกิจกำราบวิญญาณอาฆาตทั้ง สิบห้า ตนตามนี้เลยครับ เมื่อภารกิจเสร็จสิ้นเราจะกลับมาเจอหญิงสาวปริศนาเป็นหนที่สอง มาคราวนี้สองตัวเอกนั้นก็ตั้งข้อสงสัยว่าวิญญาณที่ได้รับการปลดปล่อยในระหว่างที่ต่อสู้กับพวกมันก็มีพึมพำเรื่องการชี้นำทางอะไรสักอย่าง ซึ่งมันก็ได้นำไปสู่ข้อสรุปว่า Sister of Prontera นั้นมีความเชื่อเกี่ยวกับวอลฮาร่าครับ ดวงวิญญาณนักรบที่ตายจะได้รับการนำทางไปสู่สวรรค์เพื่อต่อสู้ร่วมกับโอดินอีกครั้ง ยังไงก็ตามหญิงสาวปริศนาก็ตัดบทด้วยคำขอที่สอง เพราะแม้จะปลดปล่อยดวงวิญญาณอาฆาตไปได้ แต่ว่าวิญญาณชั่วร้ายที่เป็นต้นตอนั้นยังอยู่ เธอก็เลยให้เราเดินทางลงใต้ไปอีก map หนึ่งเพื่อกำจัดปีศาจร่างสีดำเหล่านั้น ทีนี้กลับมาเจอหนที่สาม สาวปริศนาก็ยอมเปิดเผยตัวตนที่แท้จริงว่าเธอก็คือวาลคิรีโจฮันนานะครับนักรบแห่งโอดินผู้นำทางให้แก่ดวงวิญญาณทั้งหลาย เธออธิบายว่าณตอนนี้พลังของเธออ่อนแอลงเพราะในระหว่างที่กำลังนำทางให้ดวงวิญญาณเหล่านั้น เธอเผลอไปนึกถึงเรื่องฝังใจในตอนที่ตนเองยังมีชีวิตอยู่ มันคือเรื่องราวของฆาตกรที่สังหารน้องสาว จู่ๆใบหน้าของฆาตกรก็แวบเข้ามาในหัวนะครับ เรื่องราวมันก็เลยวุ่นวายไปหมด เพราะเมื่อวาลคิรีพลังลดลง ผมเดาว่ามันก็จะเปิดโอกาสให้ปีศาจเหล่านั้นเข้าโจมตี และครอบงำจิตใจดวงวิญญาณที่เราไปช่วยมานั่นเอง ในขณะเดียวกันเหตุผลที่พลังเชื่อมกับจิตใจโจฮันน่าก็อธิบายว่ามันเป็นกฎเป็นคำสาบานที่บรินฮิลผู้นำแห่งวาลคิรีกำหนดเอาไว้เพื่อไม่ให้เหล่าวาลคิรีใช้พลังอำนาจในทางที่ผิด เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตใจไม่บริสุทธิ์พลังของวาลคิรีก็จะลดฮวบลงในทันทีครับความน่ารักในฉากนี้ก็คือพอพูดถึงการใช้พลังในทางที่ผิด เพอก็หันไปหารีน่าอีกรอบเรียกได้ว่าคราวนี้โดนฟาดไปอีกสองดอกพระเอกของเรานั้นเจ็บแล้วไม่จำจริงๆคุณผู้ชมครับ เอาละครับ ฉะนั้นคำขอสุดท้ายของเธอก็คือ เธอต้องการให้สองตัวเอกฟื้นพลังให้โดยการให้เราตามล่ามอนสเตอร์ที่เอาของของน้องสาวไป นั่นทำให้เราได้ต่อสู้กับบอสประจำอีเวนต์นี้อย่างเจ้าหมาป่าดุร้ายและฝูงของมัน และนี่ก็คือการต่อสู้ที่เกิดขึ้นครับ เมื่อล้มบอสส่งได้แล้วเราก็จะกลับไปหาโจฮันน่าครับ แล้วก็ส่งคืนไอเทมที่เป็นของน้องสาวให้กับเธอ ทว่าวินาทีนั้นเองที่ภาพในความจำของเพอกลับมาอีกรอบ แต่ว่าคราวนี้มันเป็นฉากใน Ragnarok Online ในช่วงที่ตัวละครของเราอัพเลเวล พร้อมกับการได้เห็นโจฮันน่าอยู่ตรงนั้นด้วย วอลคิรีสาวสวยก็เห็นภาพเดียวกันนะครับ แต่ว่าก่อนที่จะคุยอะไรไปมากกว่านั้น เสียงของบรินฮิลก็ส่งตรงไปถึงโจฮันน่าเพื่อให้พาเราไปพบกับเธอบนสวรรค์ เพราะนี่คือประสงค์ของโอดินโดยตรง แม้ว่ารีน่ากับเพอจะยังไม่ตายนะครับ แล้วมันจะดูขัดต่อกระบวนการที่ผ่านๆมาก็ตาม เมื่อได้ข้อสรุปตามนั้นโจฮันน่าก็เปิดวาร์ปส่งเราขึ้นไปยังวาลฮาร่าในที่สุด ซึ่งไม่นานนักรบแห่งโอดินมากมายก็แวะเข้ามาทักทายและท้าต่อสู้ด้วย โดยถ้าดูจากที่พวกเขาคุยทับถมกันก็ดูเหมือนว่านักรบเหล่านี้จะสู้กันมานับครั้งไม่ถ้วน แถมแต่ละคนก็คลั่งไคล้การวัดฝีมือกันมากๆอีกด้วยครับ ทางนี้เสียงของบรินฮิลก็ดังขึ้นอีกรอบเพื่อบอกให้เราไปเจอเธอที่ปลายสุดทางเดิน บรินฮิลบอกกับเราว่าเธอคือนักรบคนแรกของโอดินและเป็นผู้นำเหล่าวอลคิรี แน่นอนว่าหญิงสาวจับตาดูเรามาตั้งแต่แรก และมันทำให้เธอแน่ใจได้ว่าพลังของเพอคือพลังลี้ลับที่ไม่เคยถูกบันทึกเอาไว้ที่ไหน แม้จะยังหาคำตอบไม่ได้ว่าเราเปิดประตูมิติได้ยังไงนะครับทว่าพลังของพระเอกก็อยู่ในฝั่งของพลังที่ต้องการเอาชนะความมืด บรินฮิลเรียกเรามาที่นี่ก็เพราะอยากจะบอกเรื่องสำคัญบางอย่าง เธอเล่าว่าตอนนี้มีบางสิ่งกำลังมุ่งหน้าไปยังมิดการ์ดและเหมือนกับว่าเธอจะสัมผัสได้ถึงอันตรายที่แอบแฝงอยู่ แต่ว่าในฐานะวาลคิรีก็ไม่อาจทำอะไรได้มากมาย เพราะการลงมือทำบางอย่างของพวกเธออาจจะส่งผลกระทบต่อมิติและเวลาได้ เธอจึงขอให้เราที่อยู่บนมิดการ์ดคอยจับตาดูความผิดปกติบนโลกให้อีกแรงหนึ่งครับเมื่อสิ้นคำพูดผู้นำแห่งวอลคิรีก็ส่งเรากลับมายังโลกทันที เพื่อมาเจอกับโจฮันน่าเป็นหนที่สี่ คราวนี้โจฮันน่าได้เล่าเกี่ยวกับระบบการต่อสู้กับนักรบแห่งวอลฮาร่านะครับที่จะเปิดโอกาสให้แค่สองตัวเอกพัฒนาฝีมือเท่านั้น ในเชิงของ gameplay ก็คือ เราสามารถเดินทางไปยัง Hall of Valhalla เพื่อท้าสู้กับนักรบแต่ละสายอาชีพ เพื่อให้ได้มาซึ่งม้าของอาชีพนั้นๆที่เราจะเอาไปอัพ rank skill กันต่อไป ฉะนั้นเกี่ยวกับระบบ skill rank ที่ผมติดค้างเอาไว้ในวิดีโอตอนที่แล้วก็มาเฉลยตรงนี้นั่นเองครับ ทั้งนี้ระบบเกมจะให้เราเข้าไปท้าสู้ได้แค่วันละสองครั้ง ครั้งแรกเข้าฟรี ส่วนถ้าจะสู้อีกครั้งต้องใช้ gem นะครับ โดยเราก็สามารถเลือกสมาชิกทีมได้ว่าจะเอาใครไปสู้บ้าง จะใช้การ์ดอะไร ซึ่งจะแยกจากโหมดการเล่นปกติไปเลยครับ นอกจากนั้นระดับความยากของศัตรูก็จะทำให้เราได้ mark หรือว่าตราที่เอามาอัพ rank ไม่เท่ากันด้วย ยิ่งศัตรูยากก็จะได้ของรางวัลที่ดีขึ้น อีกประเด็นก็คือการไปยัง Hall of Valhalla ในครั้งถัดไป เรายังสามารถเข้าผ่านบริการของคาฟรานะครับ โดยเลือกไปที่ Edge of Dimension ตามเนื้อเรื่อง Manager ผู้ดูแลที่นี่จะอธิบายว่า Edge of Dimension เป็นสถานที่ที่สร้างขึ้นจากความทรงจำของเราครับ แปลง่ายๆในเชิง gameplay ก็คือมันจะเป็นการรวมเอา เอ็น พี ซี ที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาตัวละครมาไว้ตรงนี้ จะได้สะดวกกับผู้เล่นครับ แต่ย้ำว่าจะมีแค่บางส่วนนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือ Hall of Valhalla ต่อไปอีเวนท์ที่ ห้า มีชื่อว่ารอยเลือด บริเวณแผนที่ Prontera Westgate เราจะเจอร่องรอยสีดำบนพื้นครับ สองตัวเอกจึงสะกดรอยตามไปครับ ซึ่งการเล่นในส่วนนี้เกมจะเพิ่มความท้าทายโดยให้เรากดติดตามด้วยตัวเอง ตามรอยไปเรื่อยๆจนถึงพื้นที่ Prontera Eden Marsh ณด้านบนสุดของแผนที่เราจะได้เจอกับเซโนที่นอนหมดสติอยู่ เพอได้เข้าไปปลุกพร้อมกับทำความรู้จักกันได้แป๊บเดียว กลุ่มคนในชุดนักฆ่าก็ล้อมเข้ามา พวกมันพูดเหมือนกับว่าเซโนเป็นคนทรยศ และเราเป็นคนช่วยเหลือเซโนเอาไว้ พวกมันไม่ฟังคำเจรจาใดๆนะครับ แต่ว่ากลับเปิดฉากสู้กับกลุ่มตัวเอกจนได้ เมื่อเอาชนะศัตรูและขับไล่พวกมันไปแล้วนะครับเซโนอธิบายว่าก่อนหน้านี้เขาเป็นสมาชิกองค์กรหนึ่งแต่ว่าตนเองกลับเคลือบแคลงใจกับความชัดเจนและก็แนวทางขององค์กรดังกล่าวใจก็ไม่อยากข้องเกี่ยวอีกเซโนก็เลยถอนตัวออกมาแต่ว่าที่ไหนได้พวกมันไม่ได้ปล่อยเราออกมาฟรีๆทว่าเลือกที่จะฆ่าปิดปากโชคดีที่รีน่ากับเพอร์มาเจอเข้าซะก่อนเซโนจึงขอบคุณและรับปากจะช่วยเหลือเราเป็นการตอบแทนแน่นอนนะครับว่าตัวละครคนนี้ผู้เล่นสามารถดึงเข้าทีมได้เช่นกันแต่ว่าความพิเศษของเซโนนั้นเราจะต้องใช้บันทึกสัญญาเฉพาะตัวหรือเซโน Exclusive Contract ในการดึงเขาเข้าปาร์ตี้ส่วนวิธีได้มาก็ต้องเติมเงินนั่นเองนะครับใครที่ชอบอาชีพนักฆ่าก็จัดได้เลย เอาละครับและนี่ก็คือข้อมูลเนื้อเรื่องทั้งหมดในวิดีโอตอนนี้นะบอกเลยว่าเกมนี้อัดแน่นไปด้วยเรื่องราวมากมายจริงๆนี่ยังไปไม่ถึง Prontera เลยนะเอาเป็นว่าคุณผู้ชมที่อยากสัมผัสประสบการณ์ Ragnarok The Lost Memory Hymn of the Valkyrie ก็สามารถเข้าไปโหลดมาเล่นได้แล้วตั้งแต่วันนี้ทั้ง Android และ iOS โดยผมจะแปะลิงก์เอาไว้ให้ใน description และก็ pin comment นะครับคุณผู้ชมที่รอเนื้อเรื่องของ The Moof ไม่ไหวก็ล่วงหน้าไปก่อนเลยในขณะเดียวกันสำหรับคุณผู้ชมที่เล่นเองแล้วขี้เกียจอ่านเนื้อเรื่องหรือว่าคุณผู้ชมที่อยากจะแวะมาฟังเนื้อเรื่องกันก่อนเดี๋ยว part หน้าเรามาดูกันครับว่ารีน่ากับเพอร์พระเอกกระสอบทรายของเราจะไปเจออะไรที่ Prontera กันบ้างติดตามกันต่อที่ Channel The Moof นะครับส่วนวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าสวัสดีครับ